มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จัดโชว์ผลงานวันสุดท้าย เน้นกิจกรรมบันเทิงและสรุปผลการแข่งขัน ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีวันนี้ ยังคงมีกิจกรรมราชภัฏอุดรธานีวิชาการ ซึ่งดำเนินมาเป็นเวลา สาม วัน โดยในวันสุดท้ายก็ยังคงมีกิจกรรมทางวิชาการให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง โดยจะเน้นที่กิจกรรมบันเทิง ส่วนกิจกรรมของสาขาวิชานิเทศศาสตร์นั้น ยังคงมีการออกร้านถ่ายภาพ และกิจกรรมอุดรโพสต์ออนไลน์ รวมถึงการประกาศผลรางวัลการประกวดนักข่าวโทรทัศน์ด้วย
การประกวดในโครงการการประกวดนักข่าวโทรทัศน์พันธุ์ใหม่ สาย เอ อี
ซึ่งทีมที่คว้ารางวัลชนะเลิศไปคือโรงเรียนอุดรพัฒนาการ นายกีรติกันตง อาจารย์จากโรงเรียนอุดรพัฒนาการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอุดรโพสต์ว่า รู้สึกดีใจที่นักเรียนได้ฝึกฝนและตั้งใจทำข่าว และดีใจที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ รวมถึงยินดีเป็นอย่างมากที่จะพานักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในปีต่อไป
เริ่มแรกเลยนักเรียนส่วนหนึ่งเนี่ยจะจะเป็นนักเรียนที่สนใจเรื่องข่าวแล้วก็การถ่ายทำรวมทั้งการตัดต่อรวมทั้งการถ่ายภาพ ซึ่งก็ได้ ประชุมแล้วก็ สอบถามว่ามีใครมีสนใจไหมถ้าถ้ายังไงก็จะมาเข้าร่วมอบรมแล้วก็จะได้ทำข่าวส่งเข้าประกวด
ขณะเดียวกัน นายมักรัตน์โพธาราม นักเรียนผู้ชนะเลิศการประกวดก็เปิดเผยว่า ดีใจที่ได้รับรางวัล โดยส่วนตัวเป็นคนชอบงานด้านนิเทศศาสตร์อยู่แล้ว และหวังว่าในอนาคตถ้ามีโอกาสก็อยากเป็นนักข่าวด้วย
ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ น่าสนใจแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยอ่าจะชอบเกี่ยวกับ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคณะนิเทศศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพการเป็นนักข่าวการเป็นประชาสัมพันธ์เนี่ยคือผมชอบอยู่แล้วพอได้มาทำสิ่งที่อ่าตัวเองรักตัวเองชอบเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ทำมันออกมาได้อย่างเต็มที่ครับ
ขณะที่หลายกิจกรรมก็มีการสรุปผลรางวัลการแข่งขันในวันนี้ หลังจากที่มีการจัดประกวดไปในช่วง สอง วันที่ผ่านมา และบางกิจกรรมก็ได้ทำการเก็บซุ้มไปก่อนหน้านี้ เพื่อเคลียร์พื้นที่และเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็เป็นภาพรวมของงานราชภัฏวิชาการในวันนี้ ถึงแม้ว่าในปีนี้ผู้คนจะบางตามากกว่าปีที่แล้ว แต่โดยภาพรวมถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะ ทีมข่าวอุดรโพสต์ออนไลน์ Janpen Sungthong รายงาน